พี่น้องปองไปผู้ที่ตามทางเพจเฟซบุ๊กเซอร์เทเลแชนแนลวันนี้พี่น้องจังหวัดเลยมากินตำกระเทยพี่น้องตำกระเทยเนาะพี่น้องจากโรงพยาบาลเลยสุขุสุขคนและทีมงานของสสจครับผมสวยงามพระรามแปด นี่คือบ่เห็นกระเทยตำคือว่าตำกระเทยวะ ไหนคือตำกระเทยเหรอครับผม ทำไมมีแต่ผู้หญิงตำ อ๋อนี่แหละครับผม
เปอร์ชื่อดังนะเนี่ย
ว้า พี่น้องมาเด้อกินแกงแกงไก่ใส่เส้นร้อนแกงไก่ใส่เส้นร้อน ตำกระเทยจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง อันนี้ผัดไทยกุ้งสด อันนี้ตำลาวกุ้งสด ทอดปลาอย่างนี้นะทอดปลาส้มทอดปลาส้ม
วิญญาณปลาส้ม
เลียดแต่กลาง ไก่ทอดกระเบิ้ลเลย
เฮ้ยแซ่บหายแซ่บครับ ก็เคยกินแนวแซ่บจังสีอยากเกลือพี่น้องเอ้ย
โอ้ยปากแจงเราเปลี่ยน
มาเด้อตำกระเทย
มาโฆษณาให้มันคือในตำกระเหยใช่
ตำกระเทยมากินนำกันนี้ให้เลย
เลยเลยมากินกระตำกระเทยอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
กระเทยตัวจริงมากินเอง
บุญนะอันนี้ทอดขออนุญาตไทยเลยครับเด้ออันนี้ทอดทอดปลา เสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟแล้วครับผมแกงไก่ใส่เส้นร้อนครับผมผัดไทยวุ้นเส้นแซ่บบ่ใหญ่ แซ่บจ้ะโอ้ยดอกพริกแดงเจียงคืน ไปมุมพุนก่อน
เบาๆ
ถึงเวลากินมาเบาคือมึงดอกจะออกหูดังในแม่หมดจะกินแล้ว <laughs> ซาดิสกันออกหูดังให้ได้ยาย <laughs> แซ่บบ่เบานำจักหน่อยแนะ
แซ่บหลาย
แซ่บไล่จ้ามากินอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะตำกระเทยจ้า
แซ่บผักแซ่บแน่
แซ่บผักแซ่บแน่ อืมอันนี้เซิร์ฟใหม่ๆครับผมผัดไทยกุ้งสดครับเอ๊ะตกลงมันเป็นกุ้งสดหรือกุ้งสุกเนี่ยยายน้องน้อย ผัดไทยกุ้งสุก
สดไปทำมาค่ะ
โอ้ ผัดไทยกุ้งสดแต่ว่ามันสุกแล้วครับผม <laughs> แกงเส้นร้อนใส่ไก่โอ้ยค่อยหมักแต่ใส่หม้อมานี่เนาะ อืม original จัง ทำไมหัวแตกครับผม
เดินสะดุดความแซ่บ
หิวเขาไล่ไปนำแม่ขวาอยู่ใน ห้องครัววะข้าเจ้าซูนเดี๋ยวซักฟาดนะ
ยากลาย
ยาก ก็เลยได้กินซักเขาก่อน หัวแตกเลยพี่
หัวแตกเลยเห็นโบ
สำรวจแต่ละคนก่อนครับผมเมนูแต่ละคนครับ
หิวน้ำมืด
อันนี้ส้มตำอะไรครับพี่ติ๊กนี่นะ
หัวเผลอ
โอ้หัวเผลอโอ้ยเขากับชีวิตดีไฮเนาะตัวส้มตำหัวเผลอแล้วอันนี้อะไรครับนี่นะ
อันนี้อะไรตำป่าโบราณ
ตำป่าโบราณ
อันนี้เหลือแต่วิญญาณมันตำ
แล้วแต่วิญญาณมัน ไม่รู้ตำอะไร
ตำ กระเทย
ตำกระเทยครับตำกระเทย
ก็เลยลงถก
กระเทยลงโลกโอ้ยเสียงดังเสียวเสียวโตได้เป็นโตได้ได้ยินเสียงค่อยบ่นะพี่น้อง เสียงดังเสียวเสียวไล่โต๊ะให้ ว่าโต๊ะพุนก็มี โต๊ะพุนก็มี ตำกระเทยที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
กระติบข้าว
สิบอกว่าจังไดครับผม
หืม
สิบอกว่าจังไดเขาเบิดนะ
อันนี้เป็นอย่างเนี้ย
ตอบโดยพี่ดาวแม่นยังพี่ดาว
เออ ปากเป็นบ่
ปาร์คครับผม
เออขันว่าปากเอาเข้ามาให้กินด้วย
เออ
เขามาจะให้อาย เออเอาไปอันนี้มันมืดแล้ว
เนี่ย
อันนี้มาให้เธอจะให้ป้ากิน
สมัย สมัยไปกินข้าวบ้านหมู่วาเสียกินแล้วเบิดจากสิบอกเขาเจ้าว่าจังได้ดีนะมื้อนั้น ค่อยนำไปท้ายไปเที่ยวปู่ล่วง
อ่าฮะ
เห็นช้างตัวซ้ำปลา เขาเบิดนะจักบอกเขาว่าเขาเบิดเห็นช้างตัวซ้ำเปีย
แล้วแล้ว แล้วเข้าหัวสาบ่
เขาก็เลยว่าอู้ ของเขาก็เบิดคือกันเขาเลยว่าอู้สัวช้างตัวสำนั้นหอยกินช้างคือสิซ้ำเปียกเนาะ
อ่า
ของเขาเขากับเบิดคือกัน สรุปแล้วพี่ตุ่มก็กินของเปล่านี่แหละครับ
เขาให้กินแอบเดียว
มันใจบัวได้พ้น
อีพ่ออีแม่ตัว ชีวิตมันอาภัพเหลือเกิน
คนก็มีไหม อาศัยเป็นหมาเนี่ยนะ
เออ คิดซะได้แล้วไปเนี่ยมันที่อิ่มมา
อ่ะ
อืมบัดได้ใจหายเถอะวะ
เอาสัตว์ของไม่ซะนะ
นี่คือได้